ปุ๊บ ลูกก็ไปกดห้า กดห้า แล้วก็หยุมแบบหยุมก้นนะลูก หยุมแบบหยุมก้น หยุมจากหนึ่ง หนึ่งหาสอง หยุมจากหนึ่งหาสอง แล้วก็ไปเป็นกลาง เป็นกลาง แล้วก็ไปเป็นจอมขวัญลูก จอมขวัญก็เลื่อนตัวลงใส่หมอนบัดนี้ เลื่อนตัวใส่หมอน สิบ่ได้เจ็บหัวเข่าลูก กดจอมขวัญ นางเทพธิดาก็ได้ เทพบุตรก็ได้ลูก เป็นจอมขวัญ พอจอมขวัญเสร็จลูกก็นวดอยู่จอมขวัญประมาณ 3 ถึง 5 เทื่อ แล้วก็ดึงผมลูก ดึงผมจอมขวัญ ดึงผมจอมขวัญ ดึงให้ตัวเองสบายหลัง สอดเข้าไปจังซี่เลยลูก เอามือสอดเข้าไปแบบนี้เลย สองมือเลย ดึงแบบนี้ลูก มันจะแก้ปวดหัวลูก ดึงให้เจ้าของสบายหลัง พอดึงเสร็จเรียบร้อย ลูกก็เอามือมาดึงแขนแบบนี้ลูก อีหลีมันจะมีดึงหูขึ้นบน ดึงหยังพร้อม ดึงให้ลูกค้าก้มหัวลงหลายๆ ถ้ามันมีน้ำมันมันจะมึน เอาล็อกเดียว เสร็จเรียบร้อย ลูกก็วางมือลูกค้าลงมาปกติ แล้วก็มือวาง ข้างนี้วางสี่นิ้วกลางลูก แล้วก็หมุนโตไปปั๊บ หมุนโตไป แล้วก็มือวางใกล้สุขุมัง มือวางใกล้สุขุมัง แล้วก็กดจากสี่ ลูกค้าเอี้ยวหน้าเลยลูก ลูกค้าเบี้ยวหน้าข้างใดข้างหนึ่งลูก ให้ลูกค้าเบี้ยวหน้าข้างใดข้างหนึ่งลูก เบี้ยวหน้าข้างใดข้างหนึ่ง แล้วก็กดมือมาชนกัน แล้วมันก็ไปเป็นไททานิก โอเคบ่ เอาเราไปเป็นไททานิก นี่ก็เป็นไททานิกมาที่นี่ลูก มันก็ขึ้นมา นี่คือเซตของไมเกรน นี่คือจบของไมเกรนลูก แล้วลูกก็ขึ้นไปเป็นไททานิก บัดนี้เวลาลูกเฮ็ดไททานิกเนี่ย เวลาลูกเฮ็ดไททานิก ลูกห้ามยกเองเด็ดขาด ห้ามยกเองเด็ดขาดนะลูกนะ อย่ายกเอง ลูกจะต้องให้หยัง ขึ้นไททานิกเลยลูก ขึ้นไททานิก เวลาเฮ็ดไททานิกเนี่ย ลูกต้องให้ลูกค้าค้างแขนออกกว้างๆ แล้วก็ให้เขาเจ้ายกเองลูก ลูกก็ดีดให้ตัวเองสบายหลังลูก เลื่อนตัวเองไป เลื่อนตัวเองไปอีกลูก นั่นแหละ ให้เขาเจ้ายกหัวเองแบบนี้ลูก อีหล่าคือบ่ปิดปากแน่ล่ะลูก ยกขึ้น ยกขึ้นไปสูงๆ ยกขึ้นสูง แอ่นหน้าอก แอ่นหน้าอก ปานนั้นเราบอกเขาเจ้าปิดปาก เจ้าของบ่ปิด เสร็จเรียบร้อย ก็ไปเป็นมัดข้าวต้มบัดนี้ลูก ไปเป็นมัดข้าวต้ม มัดข้าวต้ม หัวเข่าใส่ลูก หัวเข่าใส่ทางใต้ ใส่หนึ่งหม่องเปิดประตูลม หม่องที่นวดก้นลูก ใส่หม่องเปิด หม่องนวดก้น แล้วก็กำยืด กำยืดให้สบายหลัง ตรงนี้ก็ดึงขึ้นไปอีก ดึงขึ้นไปสูงๆ ก้นบ่ยกเด้อลูกเด้อ ให้ลูกค้าก้มหน้าไปที่ไหนลูก ลูกค้าก้มหน้าลงหลายๆ ลูกค้าก้มหน้าลูก
ที่ก้มหน้า
ก้มหน้าลง ก้มหลายๆ บ่เงยหน้าลูก มันจะแก้เอ็นเขาเกื้องดี จำไว้ลูก เสร็จเรียบร้อย วางมือลูกค้าลง ก็เป็นท่านวดยืนก็ได้ เป็นท่านวดยืน อยากได้บ่ อยากได้บ่คนงาม